สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carat and พลอยนะคะ คอลเลกชันที่ ยี่สิบเจ็ด เทปที่ สอง ค่ะ พบกับคุณบุ๋มดารันพร และดิฉันติ๊ดปิยธิดาค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะแน่นอนเทปที่
สวัสดีค่ะ
สอง แล้วท่านผู้ชมคะ
ใช่แล้ว
สำหรับเทปแรกใครชมไปแล้วเป็นอเมทิสสวยๆ
ค่ะ โอ้โห มากันสามสีสันแต่ว่าเป็นอเมทิสต์ชนิดเดียว
อืม ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
นะคะ แต่ว่าเทปนี้จะเป็นอะไรนะคะ
อืม
ก็ต้องให้ผู้ชมลุ้นก่อน
อืม อ่ะลุ้นไปด้วยนะ
นะคะ นะคะ ลุ้นก่อนเพราะว่าเรายังไม่บอกตอนนี้
<laughs> ใช่ค่ะ ถูกต้อง
รวมไปถึงของสำนักคุณก็ยังไม่บอก
เขาไม่แจ้งนะ
ยัง
แต่หลาย ๆ ท่านคิดว่าน่าจะรู้แล้วแหละ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านดูเทปที่หนึ่งไปแล้วน่าจะเห็นสินค้าของสมนาคุณเราแล้ว
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ของสมนาคุณเราก็ยังไม่ให้ดู
ค่ะ ถูกต้อง เพราะว่าเรามีข่าวดีมาบอกค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ ถูกต้องค่ะ
กับโปรโมชั่นประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นสปอตไปแล้ว
ใช่แล้วอืม
นะคะก็จะเป็นคุณแยมนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มาค่ะ มาบอกข่าวดีกับคุณผู้ชมนะคะ กับชุดคอลเลกชันมีดเซรามิกนั่นเอง
อืม ดิฉันชื่นชอบนะสำหรับชุดมีดเซรามิก
อืม
เพราะว่าถามว่าทำไมอย่างแรกเลยดูด้วยตาเปล่าสวย
ค่ะ อ่าใช่
อ่ะสวย น่าใช้
ถูกต้อง
อืม
นะคะ หลาย ๆ ท่านบอกไม่เคยใช้เลยมีดเซรามิกมันดีกว่ามีดทั่วไปยังไง
อืม อ่ะดิฉันเพิ่งจะได้ใช้ที่นี่นะ
ตอน
เพราะปกติดิฉันใช่
อ่ะสปอตใช่ไหม
เพราะว่าดิฉันก็จะปกติเราก็จะใช้เป็นมีดสแตนเลสปกติ
อ่าใช่ บ้านดิฉันก็เป็นใช้มีดสเตนเลสแต่ว่า
ค่ะ อืม
พอมาได้ลองใช้มีดเซรามิกชุดนี้นะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่า โอ้โห อยากจะเปลี่ยนมีดทั้งบ้านเลย
อ่ะ นั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีความสวยแล้วก็ต้องมีความสะดวกแน่นอนถามว่าใช้ดีขนาดไหนท่านผู้ชมคะดูได้เลยว่าตัวมีดดิฉันว่าน่าจะเบาเลยแหละ
<laughs> ถูกต้อง ค่ะ อ่าใช่
ปกติปกติเวลาใช้มีดเวลาใช้มีดหนักๆดิฉันเมื่อยนะ เมื่อยข้อมือ
อ่าจริงๆนะคือด้วยการออกแบบต่างๆ
อืม
ทั้งด้ามจับ
ค่ะ
ทั้งความหนักต่างๆ
ถูกต้อง
ทำให้เราแบบใช้ไม่ได้นานแต่ว่าหมดปัญหาไปเลยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมสำหรับชุดมีดเซรามิกนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ข้อดีของเขาเลยก็คือความคมของเขาความคมของเขานะคะ
อืม อ่า
ใบมีดของเขาเนี่ยมีคุณภาพ มีความแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความคม ก็คือคุณผู้ชมไม่ต้องใช้ไปรับไป
โอ้โหปกติ
นะคะปกติอ่ะ
เป็นถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นสแตนเลสเราทุกครั้งที่ใช้ต้องมีการลับมีดอืม
ต้องมีการรับมีดอ่ะใช้ไปสักแป๊บหนึ่งต้องรับอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีดเซรามิกคือคุณผู้ชมเขามีการรักษาความคมไว้ได้นาน
โอ้โห
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคือเขาสามารถหั่นในส่วนของผลไม้หรือผักหรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
คือแร่ได้บางเลย
ว้าว
อืม
เพราะฉะนั้นเซตนี้ท่านผู้ชมคะเป็นคอลเลกชันชุดมีดเซรามิกที่เรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
แน่นอนกติกาง่ายๆเลยสำหรับเซตนี้ท่านผู้ชมคะบอกได้เลยว่าทั้งเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลยนะท่านผู้ชมทำตามกติกาง่ายๆ
ค่ะ
คือสะสมยอดกับเรา ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นกับท่านผู้ชมคะจะได้ชุดนี้ไปทั้งชุดเลย
โอ้โห คือแค่แค่สะสมยอด
พิเศษนะ ห้าพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นถูกต้องค่ะ
อ่า เหมือนกับถ้าซื้อในกระดาษพลอยเทปที่หนึ่ง
อืม
อาจจะซื้อสักชิ้น สองชิ้นหรือซื้อในส่วนของรายการสด
ค่ะ
ก็ได้รับไปเลยนะคะห้าพันเก้าร้อย
อ่ะได้นะคะ
บาทรับไปเลย หนึ่ง เซตซึ่งประกอบด้วยมีดเซรามิกเนี่ยสามขนาดด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
พร้อมกับกล่องที่มีความสวยหรูออกแบบมาเฉพาะ Jewelry Channel ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งทางเลือกค่ะคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่าคุณผู้ชมไม่อยากสะสมหลายๆท่าน
อ่ะบางท่านขี้เกียจรอ
อ่ะนะคะ
อืม
ก็สามารถสั่งซื้อในส่วนของ คือคุณผู้ชมเนี่ยซื้อสินค้าชิ้นใดก็ได้ใน Jewelry Channel
ค่ะ
รับสิทธิ์แลกซื้อไปเลยนะคะ
ถูกต้อง
ก็คือแลกซื้อได้เลยในราคา เก้าร้อย บาทเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านอย่างที่แจ้งไปแล้วไม่ชอบรอ อยากได้เลยท่านผู้ชมค่ะสั่งซื้ออะไรก็ได้ที่อยู่ใน
อืม
Jewelry Channel ของเรา ไม่มีขั้นต่ำด้วย แต่ว่าเพียงบิลเดียวเท่านั้น
ค่ะ
หนึ่งบิล
อ่ะ ต่อหนึ่งบิล
ตอนหนึ่งบิลเท่านั้นท่านผู้ชมคะแลกซื้อไปเลย เก้าร้อย บาทเท่านั้นท่านผู้ชมจะได้ไปทั้งเซตเลย
ใช่แล้วค่ะ ก็เลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้าดิฉันนะใจดิฉันอยากให้คุณผู้ชมสะสม
อ่ะ เอาแน่นอน
เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้รับในส่วนของเครื่องประดับสวยๆไปแล้ว
ถูกต้อง
ได้ชุดมีดไปแบบอาจจะไปวางโชว์ก็ได้อะเดือนที่แล้วได้ชุดจานชามเมลามีนไป
ฟรีๆนะ <laughs> ใช่ค่ะ โอ้โห
เดือนนี้ได้มีดชุดมีดคอลเลกชันแบบนี้
นั่นน่ะสิโอ้โห ท่านผู้ชมคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ มีมาฝากท่านผู้ชมกันเรื่อยๆเลย
ค่ะ
หลายๆท่านเนี่ยที่แจ้งไปแล้วได้ชุดถ้วยชามเมลามิน โหป่านนี้บางท่านที่ได้ไปแล้ว
ค่ะ บางท่านนำไปใช้แล้วนำไปวางโชว์แล้ว
อ่ะบางท่านได้ไปแล้ว แอบอิจฉานะ
มาก
อ่ะ <laughs> แน่นอน เพราะฉะนั้นสำหรับ
ค่ะ
คอลเลคชันชุดมีดเซรามิกก็เช่นเดียวกันกับท่านผู้ชม สามารถวางโชว์ก็ได้ ใช้งานจริงก็ได้
ค่ะ อืม
สะสมง่ายๆกับเรานะคะ ตามตามกติกาง่ายๆ ท่านผู้ชมบอกได้เลยว่ากติกาแบบนี้หลายๆท่านได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าสั่งซื้อกับเราอยู่แล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะ ยังไงฝากโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะคะย้ำอีกรอบว่าเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะ นี่แหละค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าสำหรับชุดนี้พิเศษจริงๆดิฉันชื่นชอบนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าดูสะอาดแล้วก็น่าใช้
ถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่กระดาษแอนพลอย ชิ้นแรกที่เราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน แน่นอนต้องเป็นสินค้าของสัมมนาคุณเพราะว่าไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะจองสินค้าหลักชิ้นใดก็แล้วแต่
ค่ะ
ชิ้นนี้ท่านผู้ชมต้องได้รับไปด้วยค่ะ
ถูกต้องนะคะ ไม่ได้คือต้องได้นะ
ต้องได้นะเป็นเป็นเป็นชิ้นที่ต้องได้
ต้องได้นะเพราะว่าแต่ว่าถ้าซื้อรายการอื่นไม่ได้นะต้องซื้อกระดาษพลอย
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมคะ ต้องเป็นกระดาษแอนพลอยในคอลเลคชันที่
<laughs> ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด เท่านั้น แน่นอนค่ะ สินค้าของสัมมนาคุณชิ้นนี้นะคะ พลอยธรรมชาติที่นำมาฝากท่านผู้ชมเป็น
ค่ะ
sky blue topaz ค่ะ การเจียระไนเป็นรูปทรงกลมนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่เม็ดละ สี่สิบหก สตางค์ เป็นเม็ดยอดตรงกลางนั่นเอง หนึ่ง เม็ด แล้วก็ตรงด้านบ่าแหวนด้านข้างนะคะ เม็ดละ สิบเอ็ด สตางค์อีก สอง เม็ด
ค่ะ
รวมทั้งหมดมีอัญมณี สาม เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมวงนี้อยู่ที่ หกสิบแปด สตางค์ค่ะ
ค่ะ
หกสิบแปด สตางค์ถามว่าน้อยไหมไม่น้อยเพราะว่าเป็นพลอยธรรมชาติทุกเม็ดเลยด้วยอืม
อืมไม่น้อย ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นพลอยธรรมชาติแล้วก็มากับดีไซน์ที่ลงตัวสวยงามมาก
ค่ะ ดูอ่อนช้อย
เป็นใช่เป็นสามเม็ดเรียงนะคะทรงกลมนะคะ
อืม
แล้วก็สลับกับในส่วนของลวดลายของตัวเรือน
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่แหละ
อ่ะ สวยๆแบบนี้แน่นอนเวลาอยู่บนเรียวนิ้วดิฉันก็ว่าน่าจะสวยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายๆท่านไปดูอีกหนึ่งมุมมองแล้วกันเพราะว่าอีกหนึ่งมุมมองเป็นมุมมองที่ท่านผู้ชมเนี่ยโทรเข้ามาเดี๋ยวสังเกตนะ
ได้เลย ค่ะ
โทรเข้ามาแจ้งว่าต้องใส่ให้ดูด้วย
ใช่แล้วต้องใส่ให้ดูค่ะ
อืม
เหมือนกับคุณผู้ชมได้ไปอยู่ที่ร้านเองเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ สำหรับแหวนวงนี้ย้ำอีกรอบว่าประดับด้วยพลอยธรรมชาติของ Sky Blue Topaz นะคะ เม็ดยอดตรงกลาง สี่สิบหก สตางค์
ใช่ค่ะ
นะคะ หนึ่ง เม็ด แล้วก็ด้านข้าง ยี่สิบสอง สตางค์
อ่ะ
นะคะ ข้าง เอ่อ เม็ดละสิบเอ็ดสตางค์
ข้างละสิบเอ็ดถูกต้อง
นะคะ
โอ้โห
น้ำหนักกะรัตรวมอยู่ที่ หกสิบแปด สตางค์นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวงนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งว่าราคาปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าวันนี้ท่านผู้ชมจะได้รับไปฟรีๆค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมทำกับ
อืม
ตามตามกติกาของเราง่ายๆ เพราะว่า
ค่ะ
วันนี้เรามีสินค้าหลักมาให้ท่านผู้ชมแน่นอน แต่ว่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะสวยขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมติดตามชมกันอีกทีนึงเพราะว่าสำหรับแหวนสองสมนาคุณชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถใส่ติดนิ้ว ไม่ว่าจะไปงานก็ได้ ใส่อยู่บ้านเฉยๆก็ได้
อืม ค่ะ
ทำให้เรียวนิ้วมือดูสวยยิ่งขึ้นด้วย
ใช่แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ของสมนาคุณประจำคอลเลกชันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ
ค่ะ สวยนะ ดิฉันบอกได้เลยว่าสวยจริงๆ
ค่ะ สวยมาก
แต่ว่าสินค้าหลักค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นพลอยธรรมชาติที่มีชื่อเสียงมากๆหลายๆท่านนี่นำไปตั้งเป็นชื่อลูกชื่อหลานเลยนะ
ค่ะ เอ๊ะ มีนะ เคยได้ยิน
อ่ะมีมีฉันมี
ใช่
ดาราก็มี
นะคะ อ่ะ ถูกต้องคือเขาคือมีชื่อเสียงทั้งในส่วนของชื่อของเขาแล้ว
ดิฉันเจออยู่ ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็เป็นราชาของอัญมณีด้วย
ค่ะ อ่ะ ถูกต้องแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าหลักวันนี้เราไปชมชิ้นแรกกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ชิ้นแรกนี่เอาใจคุณสุภาพบุรุษเลยนะ
นั่นน่ะสิ ดิฉันกำลังจะพูดเลยว่าปกตินี่จะมาเอาใจท่านสุภาพสตรีก่อนแล้วก็ท่าน่สุภาพบุรุษเนี่ยต้องรอแต่วันนี้สำหรับเทปนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ
ใช อืม
ท่านสุภาพบุรุษได้ใจไปก่อนเลย
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
อ่ะ
มากับดีไซน์ที่โอ้โห ทั้งตัวเรือนเป็นการขัดมันเป็นแบบสีทองมันวาวมาก
ค่ะ
ตัดกับสีแดงของทับทิม
อืม ว้าว วันนี้นะคะพลอยธรรมชาติที่นำมาฝากท่านผู้ชมเป็น
ค่ะ
Natural Ruby นะคะ เป็นทับทิมธรรมชาตินั่นเอง
ค่ะ
การเจียระไนเป็นรูปทรงกลมอยู่ที่เม็ดละ ยี่สิบห้า สตางค์ มาทั้งหมด
ค่ะ
สี่ เม็ด เพราะฉะนั้น สี่ เม็ดนี้น้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งกะรัตเลย
โอ้โห แล้วบอกได้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าสีสันของเขานะคะ เป็นสีแดง สีแดงสดเลยนะ
อืม สวยนะ
นะคะ สวยงามมากแล้วทั้งสี่เม็ดคือเป็นโทนสีเดียวกัน
อ่ะ ถูกต้องอืม
นะคะลักษณะเขาจะคล้ายเหมือนกับตารางไหม
อ่ะ ถ้ามองแบบนี้เหมือนตารางนะ
เหมือน เหมือนตารางสี่เหลี่ยม
อ่ะการออกแบบงานดีไซน์ลักษณะของพลอยเนี่ยเป็นทรงกลมค่ะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าสี่เหลี่ยมปกติแล้วเขาจะทำเป็นหนามเตย แต่วันนี้เป็นแบบว่าลักษณะผสมกันนะ
อ่าใช่ คือลักษณะของตัวเรือนที่ขั้นด้วยสี่เหลี่ยมตรงกลางเนี่ยนะคะเหมือนเหมือนตัวบวกเนาะ
อืม ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่ใช่เหมือนนะ
นะคะ เขาไม่ใช่ว่าแค่ความสวยงามเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
เขายังเกาะอัญมณีไว้ด้วย
อืม ลักษณะเหมือนหนีบไว้
อ่าใช่
แต่ว่าด้านข้างมุมนอกก็จะเป็นหนามเตยที่เกาะอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องเพื่อความแข็งแรง
อืม ถูกต้องค่ะ
นะคะกันอัญมณีหลุดร่วงได้อย่างแน่นอน
ใช่แล้ว
นะคะเดี๋ยวมารับชมในมุมมองที่สวมใส่กัน นะคะ จะได้ให้เห็นเลยว่าเอ๊ะลักษณะหน้าแหวนของเขาเนี่ยเหมาะกับคุณสุภาพบุรุษจริงไหม
อืม
นะคะอ่ะนี่ไง
เป็นไง บอกแล้วว่าเหมาะสำหรับท่านสุภาพบุรุษจริงๆ สำหรับวงนี้ ท่านสุภาพบุรุษหลายๆท่านที่ดูอยู่อยากให้รีบจับจองเข้ามา เพราะว่า
ใช่
พลอยธรรมชาติที่นำมาฝากท่านผู้ชมเป็นทับทิมนะวันนี้
ใช่เป็นทับทิมแล้วดูความใสของเขานะคะคุณผู้ชมไม่บ่อยนะไม่บ่อยที่จะเห็นความใสแล้วก็ประกายที่สีแดงออกมาได้อย่างชัดเจนแบบนี้
มากเลย ใช่แล้วค่ะ แน่นอนสำหรับวงนี้ท่านผู้ชมดูให้ดีเลยว่ามองจากด้านหน้า
นี่
ไม่ใช่พลอยธรรมชาติที่ท่านผู้ชมได้ความคุ้มค่าไปแล้ว ตัวเรือนก็เช่นเดียวกัน ตัวเรือนของเราทำด้วยเงิน เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้เนื้อเงินไปค่อนข้างเยอะมาก
ถูกต้องอะนะคะได้เนื้อเงินตรงไหนอะให้ดูด้านหน้ากันก่อน
ๆมาดูละ ด้านหน้าก็เต็มแล้ว
ด้านหน้าใช่ด้านหน้านี่คือเต็มลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมเพื่อให้ดูถึงความทะมัดทะแมง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะแล้วก็มาด้านข้าง
อ่ะใช
ขัด่มัน
อืม
นะคะเห็นโอ้โห
เป็นไงคะ
โอ้โหมันวาวมาก
ใช่แล้วค่ะ
นะคะรวมไปถึงด้านนี้ด้วย
ถูกต้องท่านผู้ชมคะได้เนื้อเงินไปเยอะมากๆอย่างที่แจ้งไปแล้ว
ค่ะ เยอะมาก แต่ว่าไม่ได้ดูรู้สึกว่าเอ๊ะเทอะทะนะคุณผู้ชม
ไม่นะอืม
เพราะว่าด้านใต้เขาก็จะมีความโปร่ง
ถูกต้อง ต้องเปิดโปร่งนิดนึง
นะคะ
เพราะว่าเพื่อให้อากาศหรือว่านิ้วของเราเนี่ยไม่อับชื้น
ใช่มีความโปร่งแล้วก็สวมใส่สบายนะคะมีการพ่นทรายด้านในเก็บรายละเอียดอัญมณีสี่เม็ดเขาก็จะมีกระเป๋าอยู่สี่ช่องด้วยกัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะนี่เลยให้ดูถึงความสวยงามสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับไปนะคะเมื่อสั่งซื้อสินค้าวงนี้บอกได้เลยว่าคุณสุภาพบุรุษที่กำลังมองหาแหวน
ค่ะ
ที่จะใส่ติดตัวอยู่
วงนี้ได้เลยท่านผู้ชมค่ะสำหรับวงนี้แน่นอนมีราคาพิเศษมาฝากแน่นอนค่ะ
ได้เลย ค่ะ
ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้ท่านสุภาพบุรุษบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ พอให้ท่านผู้ชมเพียง
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห สี่พันห้าร้อย บาท
อ่ะ มีของสมนาคุณเด็กนะ
ถูกต้องแหวนวงนี้นี่อาจจะ
ท่านผู้ชมคะ ความคุ้มค่าเลยนะ
ใช่
โอ้โห
นะคุ้มค่ามากๆคือลักษณะเป็นแบบคนละโทน
อ่ะ แน่ แน่นอนแบบว่าฉีกเลยนะ สำหรับ
ฉีกเลย
คู่แรก คู่แรกของเราเนี่ยฉีกอารมณ์ไปเลย สำหรับท่านสุภาพบุรุษที่ซื้อไป
ค่ะ
อ่ะ ท่าน ท่านสุภาพบุรุษก็ใส่ของท่าน ท่านผู้ชมไป
อืม
ส่วนของสมนาคุณ
นี่
ให้คนรักก็ได้
ได
ให้ลูกให้หลานก็ได้ค่ะท่านผู้ชมคะ
้ ใช่ค่ะ
แต่ว่าราคาสิคะ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ถูกต้องอ่ะปกติแหวนทับทิม
โอ้
ห้าพันเก้าร้อยแหวนของสมนาคุณ
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย
โอ้โห
เป็นประมาณ เก้าพันแปดร้อย
ถูกต้องค่ะ
เก้าพันแปดร้อย แต่วันนี้จ่ายเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ใช่แล้ว ราคาคุ้มค่าขนาดนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ อยากให้รีบจับจองกันเข้ามานิดนึง เพราะว่าเป็นราคาที่ท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้จับต้องกันบ่อยๆ
ถูกต้อง
แล้วก็สำหรับคู่แรกผ่านไปแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ
อืม
ชิ้นที่สองเอาใจท่านสุภาพสตรีกันบ้างดีกว่า
ได้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมอยากให้รีบจับจองกันเข้ามา เพราะว่าสำหรับชิ้นนี้จะดูหวานก็ดูหวานนะ
อืม โอ้โห
อ่ะท่านสุภาพบุรุษก็ใส่ได้วงนี้อ่ะ
ก็อาจอาจจะได้นะเพราะว่าลัก
ก็ได้นะ อยู่ที่ อยู่ที่แบบว่าชื่นชอบกันหรือเปล่า เพราะว่างานดีไซน์ค่อนข้างแบบว่าเก๋แล้วก็ทันสมัยมากๆเลย
ใช่ ถูกต้องแล้วดิฉันแอบสังเกตว่าวันนี้อาจจะเป็น new product ทั้งหมด
อ่ะนั่นน่ะสิ
เพราะว่าดิฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
<laughs> ใช่เลย
นะคะแล้วประดับด้วยทับทิมด้วยสำหรับเทปนี้
อือหือ ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นโอ้โห ทับทิมธรรมชาติที่มาเป็นแบบโทนแดงเลือดนกพิราบเลยนะ
ถูกต้องสำหรับวงนี้นะคะท่านผู้ชมคะพลอยธรรมชาติที่ประดับอยู่นะคะเป็นทับทิมธรรมชาติหมดเลยหรือว่า natural ruby นั่นเองการเจียระไนนะคะสำหรับตรงกลางเนี่ยเป็นการเจียระไนในรูปทรงหยดน้ำอยู่ที่เม็ดละสามสิบเก้าสตางค์สองเม็ดด้วยกันแล้วก็ที่เล่นลายอยู่ด้านล่างตัวเรือน
ค่ะ
จะเป็นรูปทรงกลมค่ะน้ำหนักอยู่ที่เม็ดละสี่สิบสี่สตางค์มาถึงสิบหกเม็ดเลย
อืม โอ้โห
เพราะฉะนั้นสำหรับวงนี้นะคะมีอัญมณีทั้งหมดสิบแปดเม็ดน้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง กะรัตค่ะ
ค่ะ
บอกแล้วว่าไม่น้อย
ใช่
แล้วก็งานดีไซน์ค่อนข้างเก๋มากๆคุณบุ๋มสังเกตแล้วเป็น
นะคะ โอ้โห
new design จริงๆ
ใช่แล้ว แล้วคือเป็นการเล่นตัวเรือนสวยงามมาก
ถูกต้องค่ะ
นะคะ อ่ะ ย้ำอีกรอบนี่
ได้เลยสำหรับวงนี้นะคะท่านผู้ชมคะตรงกลางที่คุณบุ๋มชี้ให้ดูอยู่นะคะเป็นทับทิมนะคะเป็นการเจียระไนในรูปทรงหยดน้ำอยู่ที่เม็ดละสามสิบเก้าสตางค์มาถึงสองเม็ดแล้วก็ตรงด้านตัวเรือนที่มีการเล่นอยู่ตรงนั้นจะเป็นทับทิมเช่นเดียวกันเป็นรูปทรงกลมค่ะเม็ดละสี่สตางค์อีกสิบหกเม็ดด้วยกัน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักรวมของวงนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง กะรัตแน่นอนความพิเศษของเขา
โอ้โห พิเศษหลายอย่างมาก
ตัวเรือนก็ออกแบบมาสวย
มาดู ถูกต้องนะคะมีการเล่นที่แบบลักษณะแตกต่างจากแหวนทั่วๆไป
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ เม็ดยอดตรงกลาง ปกติเราอาจจะเห็นแบบเป็นทรงกลมรูปไข่อะไรแบบนี้ที่ชูโชว์เม็ดยอดขึ้นมานะคะ
อืม ใช่ค่ะ อ่ะถูกต้องแต่วันนี้มามาแบบว่าพิเศษนะ
เป็นหยดน้ำที่ประกบกัน
อืม
นะคะ เป็นหยดน้ำประกบกัน แล้วก็ลักษณะของเขาก็จะมีความพลิ้วแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่พอ ยังมีการฝังแบบทรงกลมนะคะของ Channel Setting
โอ้โห
หรือว่าฝังล็อกนั่นเอง
แบบนี้ฝังยากท่านผู้ชมคะบอกได้เลยว่าช่างไม่ชอบแต่ว่าเราชอบเพราะว่าสวย
ฝังยาก ใช่ ใช่เพราะว่า สวยงามนะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
คือการเจียระไนเนี่ยยากแล้วนะ เพราะว่าการเจียระไนจะเจียระไนยังไงให้มีขนาดเท่ากันปุ๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขนาดเท่ากันปุ๊บพอมาลงในส่วนของตัวเรือน
อ่าใช่
สี่เม็ดแบบนี้ก็จะต้องมีขนาดที่พอดีนะ
ถูกต้อง
ไม่มีไม่มีเหลือช่องว่างให้อัญมณีกลิ้งไปมาหรือว่าเบียดจนอัญมณีบิ่น
นั่น ถึงบอกแล้วว่ายาก ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายๆท่านดูวงนี้กันแล้วชื่นชอบกันหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ราคามีมาฝากท่านผู้ชมแน่นอนปกติสำหรับวงนี้หากท่านผู้ชมอยากเป็นเจ้าของนะคะสั่งจองกันเข้ามาได้ในราคาเพียงห้าพันเก้าร้อย
อืม
บาทแต่วันนี้พิเศษมากกว่านั้นเพราะหากท่านผู้ชมสั่งจองในคอลเลกชันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ท่านผู้ชมจะได้เป็นเจ้าของในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น คือแหวนวงแรกคุณสุภาพบุรุษ แหวนวงนี้อาจจะเป็นคุณสุภาพสตรีก็ได้
อ่ะได้นะ
ราคาเท่ากันนะคะ ราคาเท่ากันเลยวงละ สี่พันห้าร้อย บาท
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ นี่ดูสวยงามมาก ดูสิคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห เข้ากับตัวเรือนที่เป็นสี golden look เลยนะ
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมคะ
หรือว่าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนสีตัวเรือนก็ได้
แจ้งได้นะเพราะว่าสำหรับเฉดสีของทับทิมดิฉันว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนสี
แจ้งได้
Platinum Look หรือว่า Golden Look สวยทั้งสองแบบเลย
ค่ะ นะคะ แล้วก็ทำไซส์ให้ฟรีจัดส่งฟรีถึงบ้าน
ใช่แล้วค่ะ
ที่สำคัญได้รับของสัมมนาคุณสำหรับแหวนวงนี้ไปด้วย
นี่คือความคุ้มค่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าหากท่านผู้ชมสั่งจองเข้ามาในคอลเลคชันที่ ยี่สิบเจ็ด แน่นอนสำหรับ Sky Blue Topaz วงนี้ท่านผู้ชมรับไปฟรีๆเลย
ค่ะ
คู่ที่สองสวยถูกใจท่านผู้ชมหรือยัง
นี่ ถูกต้องนี่สวยหรือยัง
อืม
แต่ว่าดิฉันก็ว่าสวยแล้วนะ
สวยแล้วนะ
ใช่ แต่ว่าเผื่อคุณผู้ชมบอกว่า
อืม
เอ๊ะ อยากมีอีกหนึ่งทางเลือก
อ่ะได้ท่านผู้ชมคะอยากออกแนวหวานๆกันบ้าง
ค่ะ
วงที่สามนี่หวานมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะติดตามชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
หวานไหมคุณบุ๋ม
อุ๊ย หวานมาก มาเป็นแบบงานพุ่มดอกไม้อะ
ดอกไม้เหมือนประมาณสาม สามดอกเลยนะ
สามดอกด้วยกัน
โอ้โห สำหรับวงนี้ท่านผู้ชมคะดิฉันออกแนวชื่นชอบนิดนึง เพราะหวานมากๆเอาใจท่านสุภาพสตรีเลยดีกว่า
นะ ใช่
สำหรับวงนี้นะคะท่านผู้ชมคะสำหรับสีแดงแน่นอนพลอยธรรมชาติเป็น Natural Ruby หรือว่าทับทิมนั่นเอง การเจียระไนเป็นรูปทรงกลมค่ะอยู่ที่เม็ดละแปดสตางค์สิบเก้าเม็ดนะคะ แล้วก็สีขาวของเราวันนี้เป็นพลอยธรรมชาติ White Topaz ค่ะ
ค่ะ อื ม
การเจียระไนเป็นรูปทรงเมล็ดข้าวน้ำหนักอยู่ที่เม็ดละสิบสตางค์มาถึงแปดเม็ดด้วยกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับแหวนวงนี้นะคะ มีอัญมณีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดสามสอง กะรัตค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักไม่น้อย
โอ้โห ไม่น้อยนะ แล้วก็มากันแบบ
อืม
คือดูลงตัวมากสีแดง
ใช่ค่ะ
ก็ มาในลักษณะของเป็นงานดอกไม้งานพุ่มอยู่แล้ว แล้วสีขาวก็เปรียบเหมือนเป็นใบไม้เป็นงานแซมของเขา
ใช่ค่ะ
ก็มีความโดดเด่นคือทำให้ทับทิมดูแบบเด่นดูลอยขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วลักษณะแหวนเนี่ยก็เป็นงานพุ่ม มีการเล่นระดับนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นจะเป็นแบบหน้าเรียบไปเลย ทำให้ดูแบบไม่มีมิติ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสำหรับแหวนวงนี้มีมิติมีลูกเล่นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีความ slope รับกับหน้าแหวนของหน้านิ้วของเราด้วย
ถูกต้องแล้ว
นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะกระเป๋อของเขาเนี่ยลิงก์ขึ้นมานะคะ
อืม
มันเป็นหนามเตย
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับวงนี้บอกแล้วว่าดูมีมิติด้วย
ค่ะ อืม
งานออกแบบก็สวยด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ดูหวาน ดิฉันบอกได้เลยว่าดูหวานนะหวานมากนะ
อุ้ยชอบมาก เทปนี้ชอบสีของทับทิมมากอ่ะ
อ่ะตอนนี้คุณบุ๋มได้เอามาใส่แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราไม่รู้ว่าจะถอดคืนเราหรือเปล่าด้วย
<laughs> ชอบมาก <laughs> นะคะ
ค่ะสำหรับวงนี้ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรานำท่านผู้ชมไปชมอีกหนึ่งมุมมอง บอกแล้วว่าคุณบุ๋มได้ลองใส่แล้ว
ได้เลย สวยมากคือคุณผู้ชมที่หลงไหลในส่วนของทับทิมอยู่แล้ว
อืม
ทับทิมเนี่ยคือเราไม่ต้องบอกอะไรมากเลย
ถูกต้อง
คือเราจะได้ยินตั้งแต่สมัยแบบคุณปู่คุณย่าแล้ว
ใช่แล้ว บางท่านเนี่ยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพลอยชนิดนี้สีอะไรลักษณะยังไง
อืม
วันนี้เรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมแล้วค่ะท่านผู้ชมคะทับทิมวงนี้บอกแล้วว่าน้ำหนักมาไม่น้อยเฉพาะทับทิมอย่างเดียวมาถึง หนึ่งจุดห้าสอง กะรัตนะคะ
ค่ะ
เป็นการเจียระไนเป็นรูปทรงกลม สังเกตให้ดีก็คือลักษณะเหมือนดอกไม้นั่นเอง สามดอกที่เรียงอยู่
ดอกไม้อ่ะสามดอกนี่ค่ะ ก็จะมีการใช้ในส่วนของอาจจะเป็นกลีบร่วมกันนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่
แล้วก็นี่นะคะ มีสามดอกอ่ะนับนะคะ
ถูกต้อง
นี่แล้วก็สีขาวของ White Topaz นะคะมา
แน่นอน
มากับน้ำหนักกะรัตเม็ดละสิบสตางค์จำนวนแปดเม็ด
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับวงนี้นะคะ
นะคะ
น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดสามสอง กะรัตบอกแล้วว่าไม่น้อย
ค่ะ ไม่น้อยสวยมาก
อยากเป็นเจ้าของหรือเปล่าคุณบุ๋ม
อยากเป็นมาก
อ่ะมีราคาพิเศษมาฝากท่านผู้ชมนะ วันนี้บอกได้เลย
ได้เลย ฝากคุณผู้ชมอย่างเดียวใช่ไหม
เราต้องรอต่อท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะแล้วก็มาดูอีกหนึ่งมุมมองก็คือเป็นมุมมองสามร้อยหกสิบองศาท่านผู้ชมสังเกตให้ดีว่าตรงด้านข้าง ก็เปิดโปร่งหมดเลยนะ
อืม ใช่
เปิดโปร่งหมดเลยท่านผู้ชมคะมองจากด้านข้างก็เห็นแล้ว
โอ้สวยมาก
มองจากด้านใต้ท้องแหวน เปิดโปร่งหมดเลยค่ะท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเวลาพลอยธรรมชาติเนี่ยเขามีการเปิดโปร่งมีแสงลอดผ่านท่านผู้ชมก็จะเห็นประกายของเขาด้วยอืมแล้วก็ตรงด้านบ่าแหวน
ค่ะ อืม นี่
ด้านแหวนก็ขัดเงาสวยงามลักษณะเป็นเหมือนก้านบิดนะ
ใช่ค่ะ อ่ะ บิดบิดหน่อยเล็กน้อย
บิดนิดนึง
อ่ะถ้าดู
ทำให้ดูอ่อนช้อยนิดนึงค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ นี่ โอ้โห
โอ้โห
สวยมากอ่ะ
วงนี้นี่ดิฉันแอบเชียร์เลย
โอ้โห เชียร์ออกนอกหน้าเลยค่ะ
<laughs> ได้เลยท่านผู้ชมคะสำหรับวงนี้ดูกันมาสักครู่แล้วมีราคาพิเศษมาฝากแน่นอนนะคะ
<laughs> เชียร์เลยนะ ค่ะ
จากวงนี้นะคะปกติอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้สั่งจองกันเข้ามาได้เลย เพราะว่าราคาที่นำเสนอท่านผู้ชมอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
สี่พันเก้าร้อย บาทท่านผู้ชมได้พลอยธรรมชาติไปทุกเม็ดเลยนะ แล้วงานดีไซน์ก็เก๋มากๆแน่นอนไม่ได้เพียงวงนี้วงเดียว
ถูกต้อง ใช่แล้ว เพราะว่ายังได้ยังได้ในส่วนของของสมนาคุณที่สามารถไปสวมใส่แหวนนะคะ ติดนิ้วได้ทุกวันด้วย
โอ้โห เพราะฉะนั้นสำหรับวงนี้เชียร์เชียร์นอกหน้าเลยใช่ไหมคุณบุ๋มเชียร์นอกหน้าเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมคะได้แหวนพลอยธรรมชาติของเราเป็นทับทิมนะคะ
ค่ะ
ประดับไปด้วย
ค่ะ
white topaz ยังไม่พอได้แหวนของสมนาคุณของเราเป็น sky blue topaz อีกหนึ่งชิ้นด้วย
อืม ใช่แล้วนะคะ รับไปคู่นี้เลย สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
อย่าลืมว่าสั่งซื้อสินค้าชิ้นใดก็ได้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้รับสิทธิ์แลกซื้อชุดมีดเซรามิกไปเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
ในราคา เก้าร้อย บาท หรือว่าจะสะสมก็ได้นะคะ
สะสมยอดก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายๆท่านดูอยู่แน่นอนทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นในเทปที่หนึ่งหรือว่าเทปที่สองนะคะนำยอดมาสะสมได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมีรายการสดอีกนะ
อ๋อใช
รายการสดนี้ท่านผู้ชมก็สะสมยอดรวมได้หมดเลย
่
แต่ว่าตอนนี้หยุดช่วงท้ายชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
หลายๆท่านเปิดเข้ามาเดี๋ยวยังไงเราจะทบทวนทั้งสามชิ้นให้ท่านผู้ชมว่ามีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
สำหรับชิ้นแรกนะคะ เอาใจท่านสุภาพบุรุษแจ้งกันไปแล้ว วงนี้นะคะ รหัส สี่สี่หกเจ็ดเก้า ค่ะ ประดับไปด้วยทับทิมธรรมชาติ สี่ เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งกะรัต
อืม
แน่นอน โอ้โห ตัวเรือนเงินเป็นตัวเรือนเงิน เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถแจ้งสีได้ไม่ว่าจะเป็นสี golden lux หรือว่า
ค่ะ ได้
platinum lux เราเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมฟรี ปกติเนี่ย
ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับวงที่เอาใจท่านสุภาพบุรุษนะคะ น้ำหนักเอราคาเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนวงที่เป็นดอกไม้สวยๆที่ผ่านไป อันนี้เป็นวงที่สามค่ะท่านผู้ชมคะประดับไปด้วยทับทิมธรรมชาติของเรานะคะ
อืม ค่ะ
สิบเก้า เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง กะรัต แล้วก็ยังมี white topaz ประดับอยู่ด้วยนะคะ อยู่ที่ แปด เม็ด น้ำหนักรวมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งวงเลยอยู่ที่ สองจุดสามสอง กะรัต ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้รับไปเลย สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็วงนี้สามารถใส่ได้กับทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีเลย งานดีไซน์ใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
มีทับทิมธรรมชาติทั้งหมด สิบแปด เม็ดค่ะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง กะรัต ปกติห้าพันเก้าร้อย
ค่ะ
บาท รับไปเลยวันนี้ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะ นะคะทั้งสามชิ้นนี้เดี๋ยวมารับชมในมุมมองที่สวมใส่กันอีกหนึ่งครั้ง
ได้เลย
นะคะ จะได้เห็นความสวยงามของเขาในแต่ละแบบแต่ละวง เมื่อมาประชันโฉมกันแล้ว คุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจถูก
ถูกต้อง
เอ๊ะรับไปหมดเลยไม่ต้องตัดสินใจ
ก็ได้นะ เพราะว่าความสวยของแต่ละวงเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างที่แจ้งไปแล้วท่านผู้ชมคะเอาใจท่านสุภาพบุรุษแล้วกันสำหรับเทป้นี้
ได
เราขอเสนอวงนี้ก่อนก็คือที่นิ้วกลางของคุณบุ๋มนั่นเอง
ค่ะ
เป็น Natural Ruby ของเราหรือว่าทับทิมธรรมชาตินะคะ การเจียระไนเป็นรูปทรงกลมค่ะ น้ำหนักอยู่ที่เม็ดละ ยี่สิบห้า สตางค์ สี่ เม็ด รหัสสินค้า สี่สี่หกเจ็ดเก้า สำหรับวงนี้น้ำหนักรวม หนึ่งกะรัตพอดีเป๊ะเลย
ค่ะ
โดยประมาณนะ แล้วก็ราคาแน่นอนปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้เป็นเจ้าของกันได้ในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
ใช่ค่ะ มาดูกันที่วงที่สองนะคะสำหรับวงนี้
อ่ะที่นิ้วชี้ อืม
นะคะ ประดับด้วยทับทิมนะคะ ทั้งหมด สิบแปด เม็ดด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็น้ำหนักกะรัตโดยรวมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง กะรัต
ใช่ค่ะ
เป็นดีไซน์ที่อาจจะเป็นยูนิเซ็กก็ได้
อ่ะได้นะ
นะคะ คุณสุภาพบุรุษหรือว่าคุณสุภาพสตรีที่สนใจก็สามารถสั่งจองได้
ใช่ค่ะ
นะคะ จากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้รับไปเลย สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นกับรหัส
ถูกต้อง
สี่สี่หกเจ็ดแปด นะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับวงนี้ก็เชียร์เพราะว่าการออกแบบแล้วก็การดีไซน์ค่อนข้างใหม่
อืม
ใหม่เลยทีเดียวเป็น new design เลยดีกว่าท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
หลายๆท่านยังไม่มีสั่งจองเข้ามาได้
ได้เลยค่ะ
อ่ะ มาแนวหวานกันบ้าง
นี่
เอาใจผู้หญิงสาวที่แบบว่าออกแนวหวานๆสำหรับวงนี้
ใช่
งานดีไซน์ของเขาสังเกตให้ดีว่าเป็นลักษณะเหมือนดอกไม้
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นหวานๆแบบนี้มีอัญมณีทับทิมของเราทั้งหมด สิบเก้า เม็ดค่ะ แล้วก็
ค่ะ
white topaz อีก แปด เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดสามสอง กะรัต รหัสสินค้า สี่สี่หกเจ็ดหก ค่ะ ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โห เลือกได้เลยว่าอยากจะเป็นเจ้าของต้นวงไหน
ชิ้นไหนนะอ่ะ ถูกต้องที่นิ้วชี้แล้วก็ที่นิ้วกลางของคุณบุ๋มเนี่ย
นะคะ ค่ะ
สองวงนี้ราคาวงละ สี่พันห้าร้อย บาท แต่ว่าเป็นที่นิ้วนางเป็นรูปทรงดอกไม้หวานๆอยู่ที่
ใช่
สี่พันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
แน่นอนจองกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง หรือว่าชิ้นที่สาม
ค่ะ
สินค้าของสำนักคุณสกายบลูโทแพสที่มีทั้งหมด สาม เม็ดนะคะ ปกติ สามพันเก้าร้อย บาท วงนี้ท่านผู้ชมรับไปฟรีๆเลย
ใช่แล้วค่ะรับไป
อืม
หนึ่งต่อหนึ่ง เลยนะคะคุณผู้ชม เฉพาะคอลเลกชันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะสนใจแล้ว
ใช่ค่ะอืม
สั่งจองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์สอง
ถูกต้อง
หนึ่งศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้าสาม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้สำหรับเทปที่สองของเรานะคะ ปิดท้ายกันแบบว่าด้วยพลอยธรรมชาติที่หายากแล้วก็โอ้โหแน่นอน
โทนสีแดงเลย
เป็นโทนสีที่ท่านผู้ชมน่าจะชื่นชอบเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณบุ๋มดารันพรและดิฉันติ๊บวิธิดาต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากท่านผู้ชมไม่อยากพลาดเครื่องประดับพลอยธรรมชาติในราคาพิเศษแล้วแล้วก็
กด subscribe ตรงนี้เลยนะคะ กดเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ